เว้ยสวัสดีแล้วครับ
โอ้ยจะตายห่าแล้วคุณยิงยิง
แม่แม่มึงวิ่งมึงวิ่งวิ่ง เฮ้ยไอ้ซอมบี้ตัวนี้แม่งถึกอย่างวะสัตว์เลยเฮ้ยกระสุนจะหมดแล้ว
ตายแล้วเอ้ย
ตัวนี้ไม่ต้องมีของดีครับ มีเหี้ย
เฮ้ยเลือดไหลเลือดใครไหลวะ
เลือกผมครับ
เอาไม่แบนเนตอะ
แป๊บนึงครับ
เอาวะ
แบนเน่ผมไม่ไม่มันหิวเฉย
มีอาหารเอาไหมครับ
เอ้ยคุณช่วยด้วยโอ้โหกำลังโดของเลยครับ
อืมยิงพี่ครับ กระสุนหมด
เหลือนัดเดียวผมต้องเก็บไว้
กระสุนผมหมด
อื้อ
เจ้า
อื้อ
ไอ้เหี้ย
เพื่อเพื่อนนะกูให้นัดเดียวครับ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบเฮ้ยอย่า ไอ้เหี้ยโอ้ย
ว้าว ว้าวตัดเอา
ยิงไม่โดนตายอย่าง
มีนัดเดียวตายแบบ
ไอ้เหี้ยโคตรเงือเลย
เฮ้ยคุณผมขอเก็บของกันแบบ ทิ้งอะไรดีอ่ะ มีดดิทิ้งมีด
ไอ้เหี้ยเจ็บท้อง ผมต้องการกระสุนช็อตกันครับ
นี่ได้ปืนพกมาแล้วครับ
ต้องการกระสุนช็อตกันเร็วๆมีเปล่า
ไม่มีก็เมื่อกี้ผมเพิ่งใช้ช็อตกันไปเอง
ยิงก็ว่าไอ้เหี้ย เงือบว่ะ เฮ้ยมีคาริน่าเว้ย คาตาน่าเว้ยพูดผิด
เอ๊ะเอ๊ะ มีดผมอยู่ไหนวะ
แล้วอะไรฟ้าฟ้า
<laughs> กล่อง <laughs> โอ้แล้วกูจะเก็บมาทำไมเนี่ย
ไปครับเราจะไปล่ากัน
เป็นกล่องแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง
เราไปอย่างนี้ครับ
มาเจอกันจากที่กระสุนผมมีแบบเต็มแม็กเลยนะมาอย่างหล่อครับผมมาช่วยคุณนี่แม่งหมดเลยครับ แล้ว
เฮ้ยเรื่องผมไหลปะวะ ไม่นะอ๋อเมื่อกี้เหยียบซอมบี้ปะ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 
ไม่ไหลอ่ะ เอ้ยไม่เก็บของไม่ได้ อ๋อของเต็ม
เอาเต็มไปครับไปครับ
ผมไม่อยากทิ้งไอ้ sniper นะเอ้ยแม่ลูกซองนะเลยผมไม่อยากเก็บมีดเอ้ยผมอยากเก็บมีดครับ เพราะมีดมันใช้ได้ทุกเวลา ทำไงเนี่ย เอ้ยอย่า
ไม่ถึงหรอกครับผมรู้ระยะ ไปครับ ไอ้เหี้ย
เอาดิ
เฮ้ยอย่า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 ไปครับอย่าเล่นครับ
มีดอะคุณ
แล้วมีดคุณก็เรื่องของคุณเนี่ยครับคุณทิ้งไปไหนคุณ
เออเดี๋ยวค่อยไปเก็บก็ได้มั้งไอ้ยคุณมีลูกซองแบบผมคุณมีลูกซองแบบผมแบบ
เนี่ยข้างหลังผมเนี่ยไม่มี
ไม่คุณเป็นลูกซองแบบกากดูลูกซองผม นี่
มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละครับคุณแค่เติมสีใส่นิดเดียวเองครับเฮ้ยมัน จอเริ่มลายแล้วครับ เอาแล้วคุณอยู่ไหน
คุณถ้าถ้าหิวน้ำมันจะขึ้นตรงไหนครับ เป็นรูปหยดน้ำครับ
ไอ้นั่นมันเลือดครับ
อ๋อเหรอ แล้วหิวน้ำครับ
ก็ข้างบนเลือดไงครับ
เป็นรูปกระป๋องไหม
เออนั่นแหละแล้วคุณอยู่ไหนเนี่ยฮะ
อ้าว ชิบหายเลย คุณเดินขึ้นสะพานปะ
เออ
โดดลงมา
เพื่อเฮ้ยตายเลยนะเว้ย
เฮ้ยผมอยู่นี่
ไอ้เหี้ย
โอ้
ขึ้นมาบนสะพานมันมีของมันอาจจะมีรถนะครับถ้าเราโชคดี
กูวิ่งแล้วครับ
ขึ้นมาครับ
ครับครับ ได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นไปหาคุณเองอันนะ
โอ้ยรอสมบีว่ะ
<laughs> เพื่อนผมเองเขาอยากมาด้วย ใครเข้ามาเนาะเฮ้ย
ไม่โดนไม่โดน
มึงเอาเดี๋ยว
อย่า ไปครับไปครับ
มึงมีปืนมึงจะทำอะไรกูเฮ้ยคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอซากคน
ไหน
เอ้ยมันเป็นชุดทหารเนี่ยเฮ้ยมอไซค์
เฮ้ย เอาเลย ขึ้นได้ไหม
เฮ้ยขี่ได้ครับ หรือเปล่าวะ
ไปนั่ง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 
กดอะไรวะ
ขี่ได้พ่อ
<laughs> เนี่ยผมขี่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ขึ้นขี่ แล้วมันยกเลิกยังไง
ถีบไข่ ถีบไข่
มันตีน เฮ้ยอ๋ออ๋อ
นั่งก่อนนั่งก่อนพักก่อนมันจะได้หายหิวน้ำไง
ต้อง กดอะไรวะ
ปุ่งล่วง <laughs> sniper แม่งมาทีกูเงิบเลยนะเว้ย คุณจะลุกครับ
ลูกไป เฮ้ย
สละไอสละไอสละไอ
ไอ
สละไอแล้วเดินครับเออ
อ๋อโอเคโอเค
ไอรถหัวควยดันมันลงตกสะพานเลยครับ
ไอ้เชี่ยรถเลยนะเว้ยเฮ้ยผลักเข้าผลักเข้า
ดันมันตกสะพาน
คุณเอาออกคุณเอาออก
ดันมันตกสะพานเลยครับ
อ้าวเฮียไม่เข้า
งั้นคุณดันเลยครับเดี๋ยวผมคุ้มกันให้ มึงไปมึงไปคุ้มกันกูไปไปอู้
เฮ้ย เฮ้ยโดน
อีเหี้ยอย่าสอน
มีแบนเดดว่าเอาว่าเอาแบนเดดไหมโอเคครับ เกียร์ผมก็เปิดกด control ครับผมบอกแล้ว
เฮ้ยหน้าจอแม่งสั่นนะคุณทำไง
เหมือนกันคุณเหลือเลือดเท่าไหร่เนี่ยฮะ
เหลือเลือดสามพันสี่พันแล้วครับผมกินพิซซ่าไปเมื่อกี้
เหลือพัน เหลือสองพัน
เอ้ยไม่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 คุณช็อต
เฮ้ยออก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  เนี่ยนะ
ไม่คุณช็อตไม่คุณช็อต
ไม่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อหายแล้ว จะเอาไปด้วยครับคันเนี้ย
เออลากไป
ผมขอเช็ค
โอ้เดี๋ยวจะไปเถอะคุณเอ้ย
ตุ่ม
ไปเถอะ
<laughs> ไม่ใช่ไปยิง
ผม
ยิงรถ
คุณเห็นป่ะมันสีค้ำอ่ะคุณเห็นป่ะแสดงว่ามันพังแล้วไป
อ๋อ ถ้าไม่ใช่ผมยิงไปแล้วไปโดนถังน้ำมันที่ <laughs> ไปนะ ยิงดุมคนไทยบินได้ยิงแบบเอ้ยคุณผมเจออีกคันนะครับ ตอนนี้จอผมเริ่มมันมัวมัว
เหมือนกัน
<laughs> สงสัยเขาจะง่วงนะครับ
เออไอ้เหี้ย
ตะแก่ง่วงอะตะแก่
เอาแล้วไงไอ้มอเตอร์ไซค์คันนะ
โดนทั้งหน้า
ไอ้นั่นมันทางทางทางโค้งไม่ใช่เหรอ
เออใช่นี่หว่า อันหนึ่งครับผมขอมองข้างล่างอ่ะทางนี้ผมผ่านมาแล้วคุณจะมาทำไมอ่ะ
อ่า อาจจะมีคนมาครับแล้วเราก็เตรียมสวนครับคุณมี sniper กี่นัด
<laughs> หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยที่ยิงหนึ่งนัดให้ผมอะนะ
เออ
โอ้ แล้วยิงว่าวด้วยไอ้เหี้ยคนเมฟอ่ะ
ไม่นะมันลูกซองความจริงลูกซองอ่ะที่ผมเอามาที่ยังไม่ได้ยิงอ่ะสิบนัดครับแล้วกูมาช่วยมึงอ่ะครับหมดแล้ว
อ่ะ
<laughs> เฮ้ยรถ
เกือบเฮ้ยไหน ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ขี่ได้โอ้โหบุญเลยเนี่ย
แข่งกับผมอะครับ
ว่าผมเอาคันนี้
ผมคันหน้าเนี่ย
แหวนแหวน นี่ผมคันนี้ครับ มาเลยครับ ไร้สาระไปแล้วครับ
ไม่โดนอ่ะ
ไม่โดนอะไร
กูยิงปืนใส่มึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมก็ตายแล้วครับ
โอ้ยสบาย โอ้ยลุกดีกว่า
ไปเร็วๆมันไม่ทันการ นั่งรถ นั่งรถเฮ้ย
โอ้ย โห
เฮ้ยโดนเหรอโทษโทษโทษ
เอ้ยคุณเลือดไหลแล้วอุ๊
เดี๋ยวแบนเนี่ย <laughs>